สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ คนค้นคนคืนนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่มีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวของคุณครู ผู้ซึ่งเป็นคุณครูต้นแบบท่านหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นคุณครูต้นแบบที่หาได้ยากจริงในปัจจุบันนะครับ นั่นก็เพราะว่าท่านเป็นคุณครูต้นแบบที่สอนในวิชาที่ไม่ค่อยมีใครอยากสอน และมากกว่านั้นก็คือว่าไม่ค่อยมีคนอยากเรียนครับ และโรงเรียนหรือว่าหลักสูตรก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ ทั้งๆที่วิชานี้เป็นวิชาที่สำคัญมากครับ เพราะว่ามันเป็นวิชาที่สร้างคนให้เป็นคน วิชานี้ก็คือวิชาพระพุทธศาสนานั่นเองครับ คุณครูท่านนี้เริ่มต้นสอนจากที่ท่านไม่มีความรู้ความชำนาญเลยนะครับ แต่ท่านไม่เพียงยืนหยัดสอนด้วยความแน่วแน่ด้วยความมุ่งมั่นเท่านั้นนะครับ ท่านยังสามารถคิดค้นกลเม็ดผลิตสื่อการเรียนการสอน จนทำให้การเรียนการสอนของท่านนั้นเป็นที่ติดอกติดใจของนักเรียน แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวท่านและโรงเรียนที่ท่านสอนอยู่นะครับ จนกระทั่งท่านได้ชื่อว่าเป็นคุณครูผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในการสอนวิชาพระพุทธศาสนาครับ เชี่ยวชาญขนาดที่พระยังต้องมาเป็นลูกศิษย์ของท่านเลยครับ คุณครูท่านนี้มีชื่อว่าคุณครูอุทุมพร มุนพรหมครับ เป็นเวลา ยี่สิบ ปีเต็มแล้วนะครับ ที่คุณครูอุทุมพรได้รับมอบหมายให้เป็นครูผู้สอนวิชาพระพุทธศาสนา หลังจากที่ย้ายมาเป็นครูที่โรงเรียนบางมดวิทยาศรีสุขหวาดจวนอุปถัมภ์แห่งนี้เมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วครับ
บาปหนักที่สุดในพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าอนันตริยกรรมนักเรียนพูดพูดตามครู อนันตริยกรรม
ก่อนหน้าที่คุณครูจะมาสอนวิชา พุทธศาสนานี่สอนวิชาอะไรมาครับก่อนหน้านั้น
สอนสอนสอนสังคม สอนอังกฤษ สอนวิชาทั่วไปแล้วแต่เขาจะให้สอน
เมื่อได้รับมอบหมายให้เป็นครูผู้สอนวิชาพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวิชาที่ไม่เคยร่ำไม่เคยเรียน แล้วก็ในการเรียนเป็นครูก็ไม่ได้มีการสอนนะครับ ความล้มเหลวในการสอนครั้งแรกทำให้คุณครูเป็นทุกข์ไม่น้อยครับ
ชั่วโมงแรกค่ะ
ครับ
ชั่วโมงแรกเข้าไป เด็กไม่ฟังเลยค่ะครูนี่เหงื่อตกเลยค่ะแล้วก็เด็กเขาก็วิ่งเล่นกันอย่างกับจิ้งหรีดแล้วก็ครูก็ไม่ทราบจะสอนอะไรก็ไปยืนหน้าชั้นก็เลยเลยเลยบอกนักเรียนบอกว่าอ่ะแสดงความคิดเห็นกัน
ครับ
คนละคนละครั้งคนละครั้ง
ครับ
อ่ะผัดกัน อู้ให้มันหมดชั่วโมงไป
แต่คุณครูไม่ได้ท้อถอยนะครับ เพราะว่าหลักพระพุทธศาสนาสอนให้คุณครูได้รู้จักกับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นั่นก็คือสุดท้ายแล้วก็รู้หนทางของการที่จะดับทุกข์นะครับ
ถ้าครูไม่มีน้ำในตุ่ม ครูจะไปตักน้ำให้คนอื่นได้อย่างไรครูก็เลยคิดจะต้องมีน้ำในตุ่มโดยการไปเรียนธรรมศึกษา
แล้วคุณครูก็ยึดหลักวิริเยนะทุกขมะเจติครับ คนเราสามารถที่จะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร เมื่อคุณครูไม่รู้ คุณครูก็เริ่มต้นที่จะแสวงหาความรู้ด้วยความเพียรครับ
จนในที่สุดก็ สามีก็แนะนำว่าควรจะไปสอบธรรมศึกษา ค่ะ ในปีนั้นก็ดิฉันก็ไปสอบสมัครสอบธรรมศึกษาเลยค่ะ
ต่อมาทางคณะสงฆ์มีการให้สอบธรรมศึกษา อาจารย์ก็ เข้ามาสอบธรรมศึกษาในสำนักเรียนวัดราชโอรสก็คือที่นี่ คล้ายๆกับว่าเออเป็นครูเขา ตัวเองก็ต้องรู้ ตัวเองก็ต้องสอบได้ อาจารย์ท่าน ใฝ่เรียนใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลา
ไม่เพียงต้องมีความรู้ความชำนาญเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า ในการที่จะสอนวิชาที่นักเรียนไม่อยากเรียน และระบบก็ไม่ได้ให้ความสำคัญนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องเอาชนะทัศนคติเชิงลบที่ทั้งคนและระบบมีต่อความสำคัญของวิชาพระพุทธศาสนาครับ
ทั่วๆไปแล้วเด็กไม่ค่อยสนใจวิชานี้ แต่ก่อนมันเนี่ยวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับ บางทีเอาครูที่ไม่รู้จะไปสอนอะไรแล้วก็เอาไปสอนพุทธศาสนา ซึ่งมันไม่ถูกต้องเลย
วิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเข้าใจยาก ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์นะคะ
เป็นยาขม
เป็นยาขม ถึงแม้จะมีประโยชน์ แต่ว่าบริโภคยาก จะทำอย่างไร
สิ่งที่น่าทึ่งก็คือว่าสุดท้ายแล้วคุณครูที่ไม่รู้คนนี้แหละครับ สามารถทำได้สำเร็จครับ ไม่เบื่อเหรอวิชานี้
ไม่เบื่อครับ
ไม่เบื่อครับ สนุกดีครับ สนุกครับ
สนุกเหรอ
ได้ข้อคิด
สอนไงได้ข้อคิดด้วย
หลายอย่างเลยครับ
แล้วตัวนี้ลูก ตัวนี้
วิธีการสอนของอาจารย์สุพรบุรพรหมเนี่ยสอนนั้นเด็กติดใจอยากจะเรียนวิชาพุทธศาสนา
ดูแล้วเท่ดูแล้วทึ่ง โอ้โหจนกระทั่ง อาตมาเนี่ยไว้ใจเขาได้เลย
ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้นำในด้านธรรมะได้คนหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นศักดิ์ศรีของกระทรวงสาธารณสุข
ทุกคน คุกเข่าหันไปทางพระโดยด่วน
ปัจจุบันคุณครูอุทุมพรได้ชื่อและได้รับการยอมรับว่าเป็นคุณครูผู้เชี่ยวชาญ ต้องวงเล็บด้วยนะครับว่าพิเศษ ในการเรียนการสอนวิชาพระพุทธศาสนาครับ คุณครูสอนอย่างไร คุณครูทำอย่างไรให้นักเรียนที่ ชอบกินของหวานนะครับ หันมากินของขมอย่างวิชาพระพุทธศาสนาได้ วิธีการเรียนการสอนของคุณครูสนุกแค่ไหน นอกจากเรื่องของการเรียนการสอนแล้ว ชีวิตของคุณครูสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับครูนักเรียนและคนทั่วไปได้อย่างไรบ้าง ต้องติดตามในรายการคนค้นคนคืนนี้ครับ
เครื่องมือสร้างความเป็นคนเนี่ยไม่ค่อยแพงค่ะ
ไม่แพงครับ
แต่ว่าเสียหายนี่แพงมาก